สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ คลิปนี้พบกับนักชกคอมพิวเตอร์ ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ปะทะกับเซดริก แมนฮอฟ ยอดมวยชาวซูรินาม เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ สองพันสิบเจ็ด ในรายการ Kunlun Fight สามสิบสาม World Max Tournament สองพันสิบห้า Final สิบหก ที่เมืองฉางเต๋อประเทศจีน กติกาคิกบ็อกซิ่ง สาม ยกยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง ในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวยกันนิดหนึ่ง เซดริก แมนฮอฟ ยอดมวยสุรินาม อายุ ยี่สิบสี่ ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ชกมา ห้าสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบสอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ส่วนยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์ นักชกคอมพิวเตอร์ อายุตอนนั้น สามสิบสอง ปี ปัจจุบันก็ สามสิบเก้า ปีแล้ว น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมเท่ากัน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ชกมา สองร้อยหกสิบเก้า ครั้ง ชนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แพ้ เจ็ดสิบเอ็ด เสมอ สี่ ยอดแสนไกลเป็นชาวหนองบัวลำพูมีคำขวัญอยู่ว่า ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำแผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาวเด่นสกาวถ้ำเอราวัณ
呃，观众朋友，大家好，今天的重头戏啊，虽然不是压轴，呃，
นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน
大家期待已久的亚桑克莱出战二零一七年昆仑决诸神之战的
กรรมการก็ชี้
小组赛的半决赛。
แนะนำกติกาโน่นนี่นั่น ยกแรกแหกหมานพร้อม
呃，
พร้อม ซ้ายขวาเอาซอกโซพะนะ
又到了白皮呃，塞德里克·曼德夫啊，一直在
<laughs> เอา สังเกตกันง่ายๆ
泰国他是给他加到二十年
ใครเป็นใครยอดแสนไกลของเรากางเกงแดงแถบอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นน้ำเงิน
但是可以熟悉的球迷应该知道，猛兽是
อ่าส่วนแมนฮอฟเป็นไง
猛兽曼霍夫的弟弟。
โอ้โห กางเกงก็ทรงนักรบโบราณของโรมันหรือเป็นชาวดัตช์ก็แล้วแต่
四强，对，
ดูผิวนี่ไม่ต้องบอกตัดกัน
啊，真的是亚桑克莱回归之战啊，表现出了呃非常好的状态。
แยกง่ายว่าไผเป็นไผประมาณนั้น เซเซดริกแมนฮอฟนี่ก็ไม่ธรรมดานั่นเป็นยอดมวย ถือว่าสุดยอดนะ สายเลือดของคิกบ็อกซิ่งเอายังไงขยับเข้าหา มวยซ้ายนี่ก็คือยอดแสนไกลของเราอันนี้
功力
แมนฮอฟเนี่ยก็เป็นน้องชายแท้ๆของมาวินแมนฮอฟเนี่ยฉายาไมค์ไทสัน
我们看到这次的状态啊，跟他的回归之战不太一样，
แห่งวงการคิกบ็อกซิ่งว่างั้นเถอะโดยประมาณว่าขวาตายซ้ายสลบก็แล้วกัน
呃，还是标志性的这种小扫击啊，其实明显的，
นี่ก็เป็นรายการรวมยอดฝีมือดีทั่วโลกรอบแรก
简短的三腿到四腿，已经看到曼和夫在心理上已经
หกสิบสี่คนแบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม เอาแชมป์แต่ละกลุ่มมาตัดเชือกกันอีกทีรายการนี้มีซุปเปอร์บอนเข้าไปชกด้วยแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปเช่นกัน
有点可能会吃不消啊。对，曼和夫的特点呢，速度很快，嗯，对，且进呃快进快出这种能力啊是很强。
เราก็ไม่ธรรมดา ที่มีอายุการชกมวยไทยคิกบ็อกซิ่งโอ้โห
但是面对亚凡克莱这么强有力的压制，呃，能表现
รวดเร็วยกให้เขาแล้วครับ
我
แต่ลูกหนักหน่วงของเราช้าแต่ชัวร์
力量。对，但是曼和夫毕竟啊，千万不能手那样，
ยังไงแสนไกลของเรายอดแสนไกลของเรา
他很快。
หลบไปได้
哦，漂亮！
แมนฮอปมา
反击很清晰啊。对，需要的是这样。
เข้าออก แม่รวดเร็วเหลือเกิน
但是看看仔细，观众朋友们仔细看看亚瑟克莱的眼神啊，
ดู น้ำหนักหมัดใคร
丝毫未手
ใครจะหมัดสั่งกันแล้วกันอ้าวยังไงขยับเข้าหาซ้ายทุบไปก่อน
呃，他是零点几秒的时间，从来都不会从对手的
อืมซ้ายผ่านตลอด
面部上离开啊。
อ้าวยุงยุงโทษที <laughs> ตบยุงครับ
呃，其实亚森克莱我们说他很厉害，并不是说他
โอ้ น่านแข้งซ้ายเข้าไป
呃不会被打败，
ไม่บังเลยนะสีข้างนี่ดูช่วงนี่
呃，只不过是是他的现在的功力
เป็นยังไง
确实是
โอ้โห
于所有人当中
ซ้ายไปออกอีกทียอดแสนไกล
一之上。刚才啊，我们这个
แล้วแมนฮอปเป็นไงทีบซ้ายขวาเอาแล้วก็มัดซ้ายขวาเข้ามา
主持人也说了，天下对，呃，这不是不为过。
ตอนนี้ก็โอ้ยนั่นซ้าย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 ออกไหมไม่ออกขยับเข้าหายอดแสนไกลแต่ซ้ายเข้าไปทีหนึ่ง
漂亮，上勾拳有反应啊。亚森克莱的对他的腿再厉害，下马也是，
แมนฮอปแล้วก็ ซ้ายคืนมามั่ง ตัดล่างเข้าไป
呃，就像短片里讲的曼和夫
เอ
他也
อ
他也两
พี่เลยกลับไม่ให้หายใจเลยเนี่ยเออทำยังไงด้วย
关键的时候别特别是诸神之战的
ของเราก็ไม่ธรรมดายอดแสนไกลมันคือเป็นแชมป์ลุมพินี
啊，什么情况都有可能发生。对，
อายุน้อยที่สุดก็ตอนนั้นก็สิบหกปีในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
呃，虽然我们都知道亚森克莱是很多人的偶像，但是擂台竞技，
พิกัดน้ำหนักก็ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะตอนนั้น
呃，像亚森克莱的这种
เพราะว่าเขาเริ่มชกมวยมาตั้งแต่อายุเก้าเอ้ยแปดขวบสิ
小腿啊，其实是很难用用桩法或者说是身法去
อ้าวยังไงขยับก็หาซ้ายออกอีกไป
这个真的是。
ยัง
你看亚森克莱的腿啊，下
ยังอยู่หมดยกพอดีโอ้โห แม่ก็ขอประทานอภัยถ้าหากว่าอ่านประวัติอะไรผิดไปก็ไม่ว่ากันอืม โอ้ slow motion เอาดูกันไปครับนี่แหละคือแชมป์ลุมพินีสองเส้นสองรุ่นหนึ่งร้อยสิบ
看，通过第一局啊，亚森克莱虽然没出那么多动作，但是一直在找这个曼和夫的这个节奏，在找这个发力的距离。
สองปอนด์ อายุ เพียงสิบหกปี แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์
啊，小心到这个角落啊！
แล้วก็แชมป์ประเทศไทยในหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์อีกต่างหาก
呃，有头
โอ้โหสาวสวยอมวยอ่า
有头撞到了，哎，亚森克莱，曼和夫也不是故意的，
ใส่มิดชิดไปก็มีรักแฟนมวยก็ชมไป
刚才是身体的一个失衡，头部向前。我们看一下亚森克莱脸好像，
ความสวยงาม ประวัติของเขานั้นก็กลายเป็นแชมป์แชมป์โลกมวยไทยดับเบิลยูบีซี
呃，双方的
ด้วยเอาเตะซ้ายเข้าไปก่อน
线呃是眉骨的位置。
我们看一下他的眉骨下方、眼皮上方。
ยังไง แชมป์โลก ดับเบิลยูบี ซี
对，
สภามวยโลก
刚才把
ยังไงขยับเข้าหาขยับเข้าหานิ่ง
是双方的头撞到一起。
เป็นแชมป์ร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับตอนนั้น
呃，在曼霍夫一个身体失衡，呃，身体前倾的时候，头部撞到了亚森克莱的眼睛。
ด้วยการชนะจอห์นเวพาชาวออสชาวออสเตรเลียถูกแล้วเป็นยังไงชวนกันได้ดิโอ้โหคุณคำปอยมัวแต่อ่านประวัติอยู่
我们看一下慢动作。啊。我们看一下啊，是在其实是在亚森克莱做前手反进攻的时候，在做进攻的时候，其实曼霍夫也有点重心失衡啊。
ชนชนชนหัวโขก ตกลงหัวโอ้โหได้เลือด อืม อุบัติเหตุ
对，
หรือแกล้งหรือตุกติกหรือเป็นมวยพม่าก็ไม่รู้
应该影响不太大。呃，如果说亚森克莱这个中学之战的擂台是因为
<laughs> ถ้ามวยพม่าเขาใช้หัวโขกได้ ลูกเทคนิคแพรวๆครับ
这种意外，我们就觉得太可惜了，接受啊，啊，太可惜了。
บางทีก็เข้าแบบ วัดดวงกันเลยอ่ะเออ เข้าแบบหัวใครหัวมัน
呃，曼霍夫也是也很贼的，漂亮。
โดนคิ้ว อืม เป็นยังไงลูกนี้ไง
我明明知道你的这个眼角
อ่าดูใหม่อีกทีสินั่น
开裂了，这个时候你再进攻的时候，肯定会心里有所忌惮。
เช็ดเลือดเลย ยังไง อืมฟ้องกรรมการก่อน
曼霍夫抓住这个机会，
ก็เบรก
呃，趁着你进攻有所忌惮，连续的组合出击。
อ่าเบรกก่อนอ่าว่าเป็นหยังอืมตีกันได้โซฟนะ
呃，曼霍夫的这种组合拳的运用啊，
<laughs> อ้าวขอโทษขออภัย
呃，亚森克莱也要注意。
อ่า อาจตอบด้วยแข้งโอ้โหเอา
一旦被亚森克莱基本上是完
สีข้างรับ
重击的这个时刻。
ไม่ต้องบอกอยอดแสนไกลว่ายังไงเสียบเข่าดอกไหนชักโมโหแล้วโมโหโมโหรัวกันเลยเหรอ
这段时间一直在等着啊，因为
รัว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 เอาลุยเลย
的力量非常好的。
ด้วยความเร็วกับอีกคนช้าแต่ชัวร์นี่เสียบเข่ายังไง
而且亚森克莱每次重击结结束对手都是
อืมเออก็ยังล็อกคอได้พอประมาณนะเนี่ยนี่
把对手推到地上之后。对。
เอา ท้องดีกว่าเล่นท้องดีกว่าเอาท้องเสียบเข้าไปเอาช็อตช็อต
半身吸法，
<laughs> ยังไง เอาเลือกต่อยเลือกต่อยช็อตช็อตโดนท้องเข้าไปแล้วเป็นไง
有一点觉得没法进了啊。嗯，
อาการน่าเป็นห่วงโอ้โห
对，亚森克莱一念之只能做简单的驱避了。
เตะล่างอีกทีหนึ่งเอาไม่ออกหมัดแล้วนี่รู้สึกว่าโดนแล้วเนี่ย
很重。
เออมีหมัด ลำตัวแล้วก็ตามด้วยเข่านี่เห็นไหมเมื่อกี้นี่โดนช็อตแล้วยังไงไม่ออกเสียบ
真的属于真的是现做。
<laughs> เออเอาเลือดฉันออกเหรอเออเอาเลือดฉันออกเหรออ้าวว่ายังไงแมนฮอปแมนฮอปอืม
刚才在这个曼霍夫对防守的时候，头部还
เซ อ่าเซดริกอ่าเซดริก
所幸不是他刚才
อ่าจะเซไปไหนเซไหมอ้าวแมนฮอปนี่แหละ <laughs> อ่านแมนฮอป ยังไงต่อยอดแสนไกลเตะซ้ายเข้าไปทีหนึ่งยอดแสนไกลเตะซ้ายเข้าไปอีกยังไง
漂亮，啊，曼霍夫的拳法对亚森克莱还是有一定的杀伤力，有一定的威胁。
เลือกต่อยเลือกเสียบเขา
啊，亚森克莱现在
ตอนนั้นยังพอจะล็อกคอได้โน้มตีเขาได้นะเนี่ยหลายดอกด้วยเอ๊คุณหลุนไฟเนี่ยให้กติกามาแบบนี้ก็สวยดิเข้าทางมวยเราเอา
距离呃，可以对比一下两个人的这个
ขยับเข้าหายอดแสนไกลยังไงเสียบไหมเขาเสียบที่
力量感。
อืมถ้าคิกบ็อกซิ่งที่อื่นไม่ได้ด้วยเนี่ยนะถ้ารายการอื่น
漂亮，这下分钟啊，基本上
ถ้าล็อกล็อกแบบนี้เอายังไงยังไงยังได้อยู่คุณหลุนไฟให้โอกาสปั๊บเข้าไป
没九秒，
โอ้ซ้ายขวา
坚持啊，
เอาละเว้ย
啊，马上把身体贴近啊。
เอาละเว้ยยังไงต่อเสียบไหมเขาเอา
亚森克莱这个
เอาก้นให้ไม่เอาซ้ายไปก่อนยาวๆ อืมซ้ายมาเหรอซ้ายมาขยับเข้าหา ให้โดนล็อกล็อกของคอยล็อกล็อกนี่ ยังไงแมนฮอฟโดนหมัดเข้าไปอีกซ้ายขวาเข้าไปยอดแสนไกลเลือกต่อยเลยเลือกลงไม่ลงลงไม่ลงครับพี่น้องเอ้ย สู้สู้เถียงเถียงเถียงเหรอเสียบไหมเขาเสียบเข้าไป คิกบ็อกซิ่งเลยเนี่ยเด้งสองดอกอ้าวยังยังไม่พออุ้ยท้องเข้าไปทีตอบโต้เข้ามาเถียงเหรอเถียงตลอดเออแยกกันยังว่า <laughs> กรรมการ ยังไงอ้าปากหายใจทางเหงือกแล้วเอ้ยเอ้ยยังยังยังสู้อยู่มีก๊อกสองก๊อกสองเหรอ หมดยกโอ้โหเหนื่อยแทน เป็นไงครับท่านผู้ชมแหมโอ้พี่เลี้ยงให้น้ำให้ท่ากันใหญ่เลย อ่ายังไงต่อนี่ slow motion ปักเข้าไปถากหัวถากไปอีกทีหนึ่งไม่โดนนะเนี่ย ไม่โดนบอกแล้วนี่ดอกนี้สิสีข้างดูกซ่วงนี่แหละยังไงเงือกหน้าไว้ก่อนเขาเรียกเงือกหน้าไว้ก่อนอุ้ยแรกอย่างนี้ยับยับอืมปักเข้าไปถากเหมือนกันนี่หัวนี้เองผู้ถมเอ้ยอาหมวย คนละคนนะเนี่ยเอาสัวซอกซอกเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา กติกาคือกติกาได้ยับสีผามยับตุกติกพนะเอายกที่สุดท้ายสิครับพี่น้อง โอ้โหเผลอแป๊บเดียวยกสุดท้ายแล้วโอ้โหตัดอย่างสวยงาม นอนลงปังงังเอายังไง ยกอุเสียบเข้าไปอีกทีโอ้โห ถ้าโดนหมัดนี้เป็นยังไงเนี่ย ทุ่มไปทั้งตัวจนตัวเองล้มอ่ะเออแสดงว่าออกมาหนักเหมือนกันเนี่ยปักเข้าไปน้องชายยอดเอ่อยอดชายน้องชายสายเลือดของไทย ไมค์ไทสันเหรอสไตล์ของไมค์ไทสันหรือคิกบ็อกซิ่งนั่นแหละ เอาเลย เอาขยับเข้าหาก่อน ชายา น้องชายชายา ตระกูลชายาคิกบ็อกซิ่งเหรอโดนซ้ายไปแล้วยอดแสนไกลขยับเข้าหาโอ้โหท้อง สีข้างในซ้ายขวาเข้าไปเลยขึ้นเข้าไปเลยโอ้ยทุบบังหูไปทีหนึ่ง ยังไงยังไงต่อ ยังยังไม่พอ ยังมีเถียงตลอดเถียงตลอดนี่เอาลงไม่ลง โอ้โหลงไม่ลง มาวินแมนฮอปคือพี่ชายของเขานะสายาไม้ไทสันเนี่ย อย่าเตะเขาหนักล่วงเหลือเกินโอ้โห ยังไงต่อพี่ชายเขามันหนักแต่เรานี่แข้งหนักกว่าโอ้ยกางเกง อ่าแสดงว่าสีหมดเลยได้คนละข้างมาแต่แองเกิลนี่แม่หวานแหววเหมือนชาเย็นเลยน่าอร่อย นมเย็นก็ได้อะ ยอดแสนไกลสีสะท้อนแสงเลย แองเกิลยังไงต่อถีบสกัดไว้ก่อน ยัง ล็อกล็อกเสียบเข้าไปที่เด้งดึง โดนหัวทายถูกอีกแล้ว ตุกติกเหลือเกินหัวเนี่ยอืม
啊，最后的几秒钟，哦，
ขยับเข้าหา
本场比赛结果如下：一号裁判Judge Number One，
ชนเหรอชนเหรอถีบไป ก่อนชนเหรอซ้ายขวาเข้าไปก่อน
三十比二十八，thirty twenty eight。
อ๋อ อื ม
二号裁判
ยังไง อืมซ้ายไปอีกทียอดแสนไกลขยับเข้าไปอีกอ่าเป็นยังไงแมนฮ
Judge Number Two，三十比二十九，thirty twenty nine。三号裁判Judge Number Three，
อป โอ้ยหายใจไม่ทันแล้วลูกพี่
三十比二十八，thirty twenty eight。四号裁判Judge Number Four，
<laughs> อายุต่าง กันเท่าไหร่ครับก็
三十比二十七，thirty twenty seven。
อีกคนหนึ่งสามสิบสอง อ่ะเออเอาสิเอาสิ
五号裁判Judge Number Five，
อีกคนหนึ่งยี่สิบสี่
三十比二十九，thirty twenty nine。
อืมแปดปีหรือเปล่าเอา แย กกันยังวะ
And your winner by 比赛结果。
โอ้โหจะกระโจนใส่เลยเหรอเข่าลอยเหรอยังไง
没有效果，
นี่มันต้องดอกนี้ยังไงแมนฮอปแมนฮอปแมนแมนแมน
效果了。其实亚瑟已经很，其实很长时间
อืมเซ ดริกอ่า
对有点收腹，
แยกเข้าไปยัง
对。
ก๊อกหนึ่งก๊อกสองเอามาให้หมด
呃，抛去眉骨的伤势不说，
เซดริกอ่าเดินเซดริกแมนฮอป
已经没有就是像这样的
เตะซ้ายเข้ามาหมัดวืดวาดเข้าไปล็อกล็อก
对，
แยกกันยังวะ
而且曼和夫太针对啊，
อ่า โอ้โหเข้ามาถีบสกัดไว้ก่อน
确实是从丹洛克
โอ้ยว่ายน้ำเข้ามาไม่โดน
我们看亚当
ยังสายตาดีอยู่นะอายุสามสิบสองปีนะตอนนั้น
腿啊，上肢还是有做研究，而且场上的变化也很快。
หมดยกครับท่านผู้ชม
嗯，对。哦，好的，漂亮，还有机会。
ยังไงคะแนนออกมาด้วยสายตาของมิตรรักแฟนมวยให้ใครครับอยู่ในใจ
啊，最后的几秒钟，哦，比赛结束，整个。
อ่ะ โอ้โห
本场比赛结果如下：一号裁判 Judge Number One，
หายใจกันเหนื่อยเลยแหละ ไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยอ่ะ
三十比二十八，thirty twenty eight。
ว่ากัน ไปกรรมการ
二号裁判
สโล ว์ ชันโอ้โหหมัดตรงนี้อ่ะ
Judge Number Two，三十比二十九，thirty twenty nine。
แหวก กาดเลยอ่ะ ปักเข้าไปโดนกั้นโอ้เก็บศอกด้วย
三号裁判Judge Number Three，三十比二十八，thirty twenty eight。
<laughs> เออเอาอะไรกันไว้
四号裁判Judge Number Four，
ก็ศอกเออเตะนี่แหละรุนแรงเลือกต่อยบ้องหู
三十比二十七，thirty twenty seven。五号裁判Judge Number Five，
เออ ไม่มั่นใจตัวเองหน้าตาอย่างเงี้ย
三十比二十九，thirty twenty nine。
ยังไงครับอ้าว ผล ปรากฏว่าไอ้ว่า
And your winner by 比赛结果。
อ่ะ ตามนั้นเลยครับพี่น้องยอดแสนไกลแฟร์เทคโอ้นนเสียเปรม
红方胜。
ซี อี โอ ของแฟร์เทคของเราเสื้อขาวอยู่ด้านหลังนั่นแหละลูกพี่ใหญ่ของแฟร์เทคและก็เป็น
恭喜亚桑克莱。
ผู้บริหารอยู่ในวันแชมเปี้ยนชิพด้วยขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ